ซูซี่เสียหายแจ้งหลังลือติดโควิด คลัสเตอร์ใหญ่ สามสิบ ดาราไฮโซ ขอแจ้งข้อมูลทั้งหมด หลังตกเป็นข่าวลือสะพัดก่อนหน้านี้ กรณีนักแสดงสาว ซูซี่สุศิราติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังปาร์ตี้ร่วมกับกลุ่มดารา และบรรดาไฮโซ สามสิบ คนนั้น ล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา สาวซูซี่ออกมาโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้ซี่ได้รับความเสียหาย เนื่องจากข่าวที่ออกมาไม่ตรงกับข้อเท็จจริง จึงขอแจ้งรายละเอียดทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ช่วงค่ำนะคะ ขอบคุณค่ะ โดยน้ำหวาน The Face ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจและหัวใจให้ด้วย ขณะที่ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจรัวๆอาทิ เป็นกำลังใจให้ค่ะ โควิดที่ผ่านมาคุณซูซี่ ช่วยธุรกิจเชียงใหม่หลายร้านเลยค่ะ always support you คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเข้มแข็งไว้นะครับ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ